พิธีย้ายไปดำรงตำแหน่งเจ้าวาดวัดนิมมานรดีพระอารามหลวง ของพระเดชพระคุณพระธรรมโพธิมงคล สมควร ปิยสีโล เปรียญธรรม 9 ประโยค วันอาทิตย์ที่ 22 กันยายน พุทธศักราช 2567 เวลา 14 นาฬิกา ณ พระอุโบสถวัดนิมมานรดี แขวงบางหว้า เขตภาษีเจริญ กรุงเทพมหานคร กำหนดการเวลา 12:45 น.คณะสงฆ์วัดสระเกศและคณะศิษยานุศิษย์พร้อมกันณพระอุโบสถวัดสระเกศราชวรมหาวิหาร เวลา 13 นาฬิกา พระเดชพระคุณพระธรรมโพธิมงคลเข้าสู่พระอุโบสถวัดสระเกศราชวรมหาวิหาร จุดธูปเทียนบูชาพระรัตนตรัย คณะสงฆ์วัดสระเกศทำสามีจิกรรมแด่พระเดชพระคุณพระธรรมโพธิมงคล พระเดชพระคุณพระธรรมโพธิมงคลกราบลาพระรัตนตรัย เจ้าหน้าที่อัญเชิญพระพุทธพระธรรม สัญญาบัตรพัดยศและพระบัญชา สมเด็จพระสังฆราชนำหน้าพระเดชพระคุณพระธรรมโพธิมงคล และพระอนุจรขึ้นรถยนต์หลวง เดินทางออกจากพระอุโบสถวัดสระเกศราชวรมหาวิหาร ไปยังวัดนิมมานรดีพระอารามหลวง เวลา 14 นาฬิกาเดินทางถึงวัดนิมมานรดีพระอารามหลวง คณะสงฆ์วัดนิมมานรดีข้าราชการพ่อค้าประชาชน อุบาสกอุบาสิกาและศิษยานุศิษย์ถวายการต้อนรับ เข้าสู่พระอุโบสถวัดนิมมานรดีพระอารามหลวง จุดธูปเทียนบูชาพระรัตนตรัย เจ้าหน้าที่อาราธนาศีลประธานสงฆ์ให้ศีล ผู้อำนวยการสำนักงานพระพุทธศาสนาแห่งชาติอ่านพระบัญชา สมเด็จพระสังฆราชแต่งตั้งเจ้าวาดพระอารามหลวง พระสงฆ์ทั้งนั้นเจริญชัยมงคลคาถาถวายเครื่องไทยธรรม พระสงฆ์ทั้งนั้นอนุโมทนากรวดน้ำรับพรเป็นอันเสร็จพิธี หมายเหตุแต่งกายข้าราชการชุดสีกากีประชาชนชุดสุภาพ ติดต่อสอบถามสำนักงานเจ้าคณะภาค 2 พระประยัติวรานุกูล 096 626 3553 พระมหาวิเชียรชาตวชิโร 094 992 6497 และพระมหาวชิรวิทย์วชิระเมธี 063 529 5499 ครับ